กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำนะครับ พบกันคลิปนี้ตรงกับวันที่ 21 สิงหาคม 2563 นะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ที่แจ้งปลูกก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับ ที่ตกหล่น กว่า 80,000 รายมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2564 นะครับ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ เปิดเผยว่านะครับที่ประชุมคณะกรรมการนโยบาย และบริหารจัดการมันสำปะหลังมีมติเห็นชอบนะครับ ให้เดินหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีที่ 3 นะครับ วงเงิน 6,800 กับอีก 11 ล้านบาทนะครับ โดยกำหนดราคาและปริมาณประกันรายได้นะครับเท่ากับปีที่ผ่านมานะครับ โดยมันสำปะหลังเชื้อแป้ง 25% นะครับที่กิโลกรัมละ 25 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 100 ตันนะครับห้ามซ้ำแปลงและกำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ได้รับการชดเชยนะครับ เช่นนะครับจะต้องขึ้นทะเบียนเพาะปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยมีวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะครับ ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 นะครับ และแจ้งระยะเวลาเก็บเกี่ยวนับจากวันที่เพาะปลูก ไม่น้อยกว่า 8 เดือน แต่ไม่เกิน 12 เดือนนะครับ ระยะเวลาชดเชยส่วนต่างเริ่ม 1 ธันวาคม 2564 นะครับ ถึง 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับจะเสนอให้ครม.พิจารณาเห็นชอบต่อไปนะครับ และนอกจากนี้นะครับที่ประชุมยังเห็นชอบมาตรการคู่ขนาน 4 โครงการนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังนะครับ ได้แก่โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกมันสำปะหลัง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังและสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับโดยสถาบันเกษตรกรนะครับและโครงการชดเชยดอกเบี้ยในการเก็บสต็อกมันสำปะหลังและโครงการเพิ่มศักยภาพการแปรรูปมันสำปะหลังนะครับและขณะเดียวกันนะครับนี่แหละครับที่เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2563/64 นะครับที่แจ้งปลูกก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับโดยที่ประชุมนะครับเห็นชอบการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี 2563/64 นะครับที่ตกหล่นนะครับของเกษตรกรนะครับที่มีวันเพาะปลูกก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 และเก็บเกี่ยวหลังวันที่ 1 ธันวาคม 2563 นะครับจำนวน 80,000 กว่ารายนะครับและให้ขยายระยะเวลาโครงการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่เดิมสิ้นสุดโครงการในวันที่ 30 กันยายน 2564 นะครับไปเป็นสิ้นสุดนะครับในวันที่ 31 มีนาคม 2565 นะครับตลอดจนนะครับให้ค่าขนส่งเพิ่มเติมภายใต้กรอบวงเงินค่าท่อนพันเดิมนะครับที่ได้รับการอนุมัติจากครม.จำนวน 24.8 ล้านบาทโดยใช้กรอบวงเงินเดิมนะครับที่เคยได้รับอนุมัตินะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่ปลูกก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับทางคณะกรรมการมันสำปะหลังนะครับก็ได้เห็นชอบนะครับให้เข้าร่วมโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังปี 2563/64 ซึ่งจะนำเข้าเสนอให้ครม.พิจารณาอนุมัติจ่ายเงินชดเชยให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ในเร็วๆนี้นะครับครับสุดท้ายนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับจงโชคดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนตลอดปีและตลอดไปสวัสดีครับ